ສະບາຍດີ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບາດອນຄົນບ້ານປ່າ ມື້ນີ້ ອ່າ ບາດອນກັບບ່າວໃຈຊິພາກັนไปเอาขี้เบ้งอยู่เทิงภูพุ่นแหละทุกคนเลย มื้อนี้นะ เพราะว่าสิเอาขี้เบ้งในการสิไปใส่นานะ เพราะว่าฮอดยามนาแล้วเด้ เพราะว่าอยู่บ้านในการส่วนหลายเขาใส่ขี้เบ้งนะใส่นาใส่ผักใส่หญ้าเพราะว่าอยากซื้อปุ๋ยก็ไม่ได้เงินซื้อแน่มันก็แพงแน่แล้วก็ขี้เบ้งมันจะงามนะทุกคนเลยในการใส่นะ บ่ถ้าไปนี่ทำระบบบ่ถ้าไปนี่
ทำแจน
เออทำจอนแจนเนาะทำจอนแจนนี่คือเอิ้นชื่อจอนแจนนี่
คนตายแล้วแต่เก่า
ฮะ
คนตายแล้วแต่เก่า
โอ้ในถ้ำมันได้
เออคนตายเอาเบง
โอ้คุณตายเอาบิ้งนี่เอาบิ้งในจักคนเอานะ
โอ้หลายคนนะ
หลายเนาะ
มีคนนึงคนนึงจอมนั่นเนี่ย
โอ้
ตกมันเป็นลายออก
โอ้ วิ่งลายแล้วผู้หนึงละกลางอยู่ถ้ำมันบ่
เออการจับไม้
โอ้ แล้วเขาจะเอิ้นชื่อจอนแจนเลยนะ
แจนนั่นมือคือมันตายคือตายเป็นแจน
ในตะกี้น่ะ เขาเข้าไปเอาบิ้งนะหรือเอาค้างคาว เพราะว่า และซองไอ้น้องจอนแจนนั่นบ่ โอ้ใจ แล้วก็พากันไปเอา บิ้งเอาค้างคาวนะอยู่ อยู่บอนบอนดอนสิไปกับเบาใจนี่แหละ แล้วก็ ไปท่าอยู่ปากถ้ำนะ แล้วก็เอามองนะกลางไว้ อยู่ในปากถ้ำหลังจากนั้นแล้วก็บิ้งออกมาแล้วหรือค้างคาวออกมา เพราะว่าซ้อน้องน่ะนั่งอยู่ปากถ้ำนะ บิ้งค้างคาวออกมาลายบัดนี้ บัดนี้แหละเอาบ่อยู่เนาะเพราะว่า มันมาลายด้วยใจ ต่ำเลยนะซอยน้องเราบ่อยู่เลยก็พากัน ตกลงมาแต่ถ้ำเลยนะ ถ้ำนี่ก็จะได้เข้าไปเบิ่งนำกันนะทุกคนนะ ว่าสูงหรือว่าเยอะซ้ำเลยนะ แต่ยังพูดว่าทำนี่ทำยังนะเดี๋ยวนี่ไปกับเบาใจเป็นว่า ทำจอแจนเลยเอิ้นชื่อว่าจอนแจนนะทำนี่นะ บ่ถ้าไปนี่เขาย่างขึ้นมาแต่พักเพลงอะนะ ขึ้นมาฮอดนะประมาณสามสิบนาทีนะฮอดปากถ้ำเขาจะเข้ากันนะ เป็นขั้นที่สองแล้วมาเอาไว้นะมาเมื่อนี้มีสามคนเมื่อนี้มีสอง วันนี้มาสองคนกับเบาใจมาเนี่ย
ตัวไอ้เชียไตก็ไปพวกดอนกลางสุด
อ๋อ
พวกมึง
อาเอ้ย แล้วไม่ได้อาหารกิน
เราก็มอบแต่ จ้า
โอ้ นี่นี่ก็หอมมากินบักเดือนี่ นี่จะร้อนมาเลยนี่ นี่ทุกคนเลย
ยังยังไป
โอ้ตัว ยังไม่ลายหมดแล้วแต่สุกเห็น เขาไม่ได้มาเบิ่งเนาะ
เออ ลูกบอมเนี่ยก็คือปืน
โอ้
น้องแนะนำเนาะ
เออตุ
เป็นจะนำกันนะจะต้องนำได้ต้องเป่า
เออ เออ อ่าทุกคนอันนี้อ่าเป็น อ่าปากถ้ำนะ ปากถ้ำก่อนเราจะเข้าในถ้ำตัวแจ้นนะ อ่าเพราะว่าข้างนอกนี่คือว่าแม่นถ้ำข้างนอกเพราะว่า มันจะเป็นหน้าผาเลยนะหน้าผาสูงชันเลยนะ เห็ดยาวเลยนะทุกคนโอ้ ปากถ้ำก็อยู่บนบ่อใจที่เข้านะทุกคน
อันนี้ก็ชกแล้วนะเห็นมาหายเนี่ยนะ
มาไห่บ่เลย โอ้อ่าต้นไผ่ต้นนี้นะทุกคนเลย นี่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 มื้อหน้าก็สิมาหาเพิกก่อนนี่ โอ้กำลังกำลังสุกเนาะ นี่ต้นไผ่ทุกคนเลย แต่ยังไม่เห็นเปลือกเข้ามากินนะ อยู่ในปากถ้ำเลยนี่นี่ปากถ้ำบนนี่แหละบนเขาจะเข้าเอาขี้เบ้งนะขี้ขาวนะ โอ้น่าใจเนาะ เข้ามาคือเป็นช่องแคบเนาะมันเลิกเนาะ อ่ะป่านนี้เขาจะได้ลอดเข้าไปได้ทุกคนพอดีลงไปแต่กระโตสินะ บอนนี้นะ นี่เขาจะลอดเข้าไปนะ โอ้ ทางในก็คือว่าอลังการเลยแต่พอเข้ามาแคบๆเนาะ พุ่นได้พุ่นได้หาจะขึ้นพุ่นได้ อันนี้คือว่าดินมันสุลงมานะบ่อนนี้นะ อันนี้นะมันพานี่แต่ว่าบอนเฮาเข้ามาแต่บอนนั้นทุกคน แต่ลุ่มพุ่นนะแต่เฮาเข้ามาบอนนั้น เขาจะเข้ามานะ เพราะว่าเยอะมาแต่พุ่นไม่ฮู้มานะเพราะว่ามันเป็นหน้าผาลุบลงมาเลิกเติบนะทุกคนเลย แต่ปากถ้ำอยู่พุ่นเขาจะขึ้นไปนะ เออกูเคยติดซากเอา ทุกคนไม่เคยขึ้นเลยไม่กล้าขึ้นได้ เพราะว่าใช้การย่างตีนนะบ่มีเชือกบ่มีหยังเลยนะ ทุกคนเลย เออจ้ะ แนวลงไม่ได้เลยนี่ เอาไว้ที่ศีรษะเอา พุ่นแล้วขึ้นมาแต่ล่มพุ่นเลยทุกคนเลย โอ้ ขึ้นมาแต่ล่มพุ่นเลยประมาณสี่สิบเมตรได้อยู่ทุกคนเลย พุ่นเลย พุ่นเลย คือคล้ายคือหินเพชรนะ แต่อันนี้แม่นน้ำยอดลงมานะทุกคนนะงามเลยทุกคน เนี่ยมันเป็นลายเลยทุกคน อ๋อยิ้ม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 หยาบเลย เพราะว่าเข้ามาในถ้ำเลยนะ บิ้งข้างข่าวมันลายแหละเฮามานี่ถือมองมาแล้วหนึ่งเขาจะเอานะเขาจะเอาข้างข่าวนะทุกคนเลย บ่ฮู้ว่าสิได้ไม่ได้นะหลังจากเขาเอาข้างข่าวแล้วเขาจะเอาขี้บิ้งมือ เขาจะสองหาลายทุกคนเลย ลายลี จะให้ทุกคนไหนเขาจะเบิ่งทำกันเบิ่ง ลายน้อยชับเลยนะเบิ่งเชียงเขาเซ่เชียงปิด ผมแบบเล่ออยู่นะ เขาจะได้กลางมองระด้านะ นี่นี่ บ่นั่นแหละลายนี่บ่เห็น เมื่อนั้นก็โอ้โหพูใช่ไหมเนี่ย
มันไหน
โอ้บ่นั่นแหละ
ตัวไปเอาไหม
เอาขี้บิ้งมานั่นเหรอ โลบมาจ่อจ่อ เอาไปมาเสือบ่ เอาไปเนาะ ออกมาแต่นอกได้ไหมเนาะ เข้าไป เอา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  ฮะ
กลางมันแน่
เขากลางเดินไปเลยแหละ
มันเดินได้
เขากลางตอนนี้เลยแหละ นี่นี่ทุกคนดิ หนึ่ง จากตัวหนึ่งตัว สอง สาม สี่ห้า
ได้ได้สิบตัวพอใช่ไหม
หก หกตัว
โตอยู่
เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดตัวสิบสอง สิบสาม โอ้บักอะไรได้สิบสามตัวทุกคนเลย ป้าตัว
ทำบุญ
เห็นเป็นเกล็ดคล้ายคือเพชรนะแต่ว่าไม่แม่นเพชรจักไปเลย
ตอนนั้นเนี่ยนอนเนาะได้เนาะ
อ่าอ่า โอ้ยงามเลยเลย นี่นะ มันติดกันเลยนะ แต่ว่าคือเป็นก้อนแต่ว่ามันเป็นก้อนนะทุกคน เออเป็นก้อนแต่งัดได้ทุกคนนะอ่าตัว ลงตกมาจะถึงนี่บ่เห็น คือกับคนปั้นนะเห็นเลยนะทุกคนนะแต่ว่างามนะแบะได้เท่านึงนี่จักโลบ่แบะได้นี่
นี่ชาวไป
ประมาณสามไปโลนะแบะลายกว่านี้ได้บ่
ได้แล้ว
<laughs> มันลายขั้นตอนเนาะเขาจะออกไปเดี๋ยวมันยากเลยเด้วิ่งไปเลยโอ้ขับไปเลยถือว่าผู้ช่องเที่ยวเห็นลอยโหลเลย
ดอง
ขี้บิ้งอยู่ในถ้ำเลยนะกะเซิร์ไม่ได้เลยนะทุกคนเลยมันลายโอ้จากจากต้นเนาะจะว่าเนาะผมว่านี่วิ่งกันลายดิเอาขี้เอาไอ้มาขี้ใช่อีกนี่ยังมาติเธอว้าเสียงบินอยู่สิโอ้ยมันเห่าบ่
เข้า
ออกบ่ป้าพูดอะไรผมผมพูดใจฮะเอ้าเดี๋ยวพวกโกนบ่
ก้นราจูดนั่น
การไม่นักปันเลยเพื่อที่สาวไปโลแต่ในการในการย่างมันยากนะเพราะว่าขึ้นภูลงภูอยู่ทำนี่นะเพราะว่าจะแบะลงไม่ได้นะมันยากในการลงเลย
ออกมาเลย
เขาจะกระลิ่งลงเทือกละขั้นตอนนะเฮ้อจ้ะ
เอากี่ตัวหน่อยแต่ไหน
เชื่อ
นี่
ค่อยจะบอกอ่ะ
เออ
โอ้
โอ้ย
ลัดบิ้งเลยเออมาที่บอกลัดบิ้งไงเอามาเออผู้หนึ่งอยู่นี่เดี๋ยวทุกคนเลยผู้หนึ่งอยู่นี่เห็นป่ะ
อืม
โอ้ถือว่าอยู่อยู่คนละข้างเนาะ
ข้างจับมาใหม่
เออผู้หนึ่งจับไม้ผู้นี้ผู้หนึ่งจับไม้อยู่นี่บัดบิ้งออกบัดนี้
ตกเลย
โอ้มันออนไลน์เนาะ
มันลายโอ้ช่องเปล่าชามเปล่ามันออกแต่เขา
โอ้มันออกสองเป่าสองเป่าสองเป่าป้าตัว โอ้มันออกสิแพ้เลยตกลุ่มเลยบ่นี่นะทุกคนนะอ่านมีช่องไอ้น้องนะแต่เมื่อกี้เพิ่นบ่ใจเพิ่นว่านะผู้หนึงอยู่ข้างนี้นะแล้วผู้หนึงอยู่ข้างนี้แล้วจับไม้นะเพราะว่าใส่หมองแยงในกลางเอาบิ่งแล้วก็มาหลายคนอยู่แต่ว่าผู้อื่นเพิ่นเข้าไปไล่แต่ในถ้ำพุ่นนะไล่แต่ในถ้ำพุ่นนะออกมานะพุ่นละทุกคนนะไล่มาแต่ถ้ำพุ่นละแต่ในพุ่นละไล่ออกมาแล้วบัดนี้เพิ่นไล่ออกมาแล้วบัดนี้บิ่งเพิ่นเพิ่นซอยนอกเพิ่นมาเผาอยู่นี่ปากถ้ำนี่แล้วบัดวิ่งเพิ่นออกหลายบัดนี้แล้วก็เอาไม่อยู่แล้วก็ตกลงไปลุ่มพุ่นแล้วจึงว่าเขาจึงเอิ้นว่าอยู่ในนี้เอิ้นว่าถ้ำจอนแจ้นเขารู้จักเจ้าก็ทันบ่
บ่ขอเงินเขาเอา
เออมีทันเนาะเจ้าก็ได้ยินพ่อได้แม่ยินแม่เว้าเนาะ
อืม
เว้าต่อๆกันมาเด้อทุกคนเด้อแต่สมัยตะกี้พุ่นนะพ่อแม่เพิ่นเว้าเล่าสู่กันฟังสู่ลูกสู่หลานนะได้ลงเอ้ยบัดนี้ออกจากถ้ำเลยทุกคนนะลงแล้วค่อยลงเออมือตีเขาออกเลยใจเอ้ยช้าๆได้เลยดิโอ้โอ้ก็สมเพิ่นนี่งูเลยเนี่ยลงนี่เอาได้มักความท้าทายดีไหมจะอยากให้อยากคนเลยเฮ็ดนี่ข้างระบัดนี่เออ
ข้อยก็เลยมันยังไง
คันส่งพ้นนะน้ำจะไหลบ่ส่งพ้นน้ำไหลออกมาบ่จะมาทำนี่
เออ
เออส่งพ้นนี่น้ำจะไหลออกมาเลยนะไหลย้อยออกมาจากพระถ้ำเลยนะทุกคนนะ
คนไหล
มือนี่ได้บัดนี่โอ้มีแท้บ่เฮ้ยนั่นเราจะได้แบะต่ออีกทุกคนเลย <laughs> อันนี้มีขั้นตอนกระลิ่งแล้วลงมาแต่ถึงปากถ้ำหลังจากนั้นเราจะลอดถ้ำอีกบัดนี้ยังอีกขั้นตอนหนึงอีกทุกคนเลยที่ยากอีกเมื่อยเมื่อยหมดเลยโอ้ง่ายๆแหละพี่บินเมื่อยเลย ทั้งหมดทั้งมวลเนาะโอ้แดดเลยทุกคนเลยอยู่เขตชนบทนะก็ใช้ชีวิตตามธรรมชาตินะทุกคนเลยภาษาคนชนบทเฮาคันเฮ็ดก็ไม่ได้กินนะตอนได้เฮ็ดนะต้องใช้เหือใช้แหงเฮาออกมาแต่ถ้ำนี่ก็แม่นเฮ็ดเป็นซองเที่ยวถือว่าสี่เป่าอันนี้เฮาเฮ็ดเป็นซองเป่าและพูดละเป่าก็เบาใจนะจะได้อารมณ์มุบไม่รู้ว่าชื่อชื่ออารมณ์ได้หรือไม่ได้นะกะสอบหนึ่งมันห้าสิบปลายโหลนะห้าสิบปลายโหลนี่กะความหนักของขี้บิ้งกะคือกับขี้ดินนั่นแหละทุกคนเลยคือกันเลยเติบแต่ไปไวไม่ฮู้นะแต่ค่อยไปฮ่าตัว
อันก็เท่าที่เปล่า
เอาน้ำชายจ้ะเอานะเดี๋ยวเอาบิ๊กในโตมันเนี่ยมันลายพดเอาไปทันไวพดออกพอดีมอข้าวปัจจัยพอดีรุดไม่ทักซะนะเลยได้ไปลาย
ก็สิหลวงโอ้หัก
โอ้ขันไม่ทักใช้ได้เนาะ
ได้ชาว
อันนี้บาทเดียวได้ดิที่จะโตที่ดับบุกก็
สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าสิบสามโต
สิบสามโตทุกคนเลยสิบสามโตไปได้บิ๊กอะพอใจไปเอาเซอร์ตอนทำอิฐนะเพิ่นไม่บอลบอลใจจับเพิ่นไม่ดอกอะไรเพิ่นเป็นฮักอะไรโอ้มันออกรูปๆๆเลยเขาโว้ก็ถือเบิดเลยป้าตัวดอกเป็นร้อยเลยใด
ร้อยสองร้อย
ได้สิบสามโตนะบิ้งมื้อนี้ครับที่บิ้งกับสี่เป่าประมาณร้อยโลทุกคนเลยอ่าก็ต้องพอใจกันที่กลับมาเถอะทุกคนเลยแล้วขอบเจอทุกคนที่เข้ามาเบิ่งและติดตามนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปทุกคนเอ้าขอบใจทุกคนขอบใจขอบใจเมื่อยเมื่อยเมื่อยลายมัน
กลับบ้าน
อ้าวมาเลยกลับมาทุกคน